ดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศช่วง บ่ายๆครับ อีผากนี่มาแล้วพี่น้อง บอกให้ไปหาข้าวให้กินได้นี่
ลงคลิปก่อน
ขั้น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 บ่มีโรงทานก็ซื้อเอาก็ได้เด้อจังมาเอาเงินเด้อ
จ้า จ้า
หิวข้าวไปปูสาดกินหลังรถจังหน่อยเฮา
ให้เดี๋ยวพอลงคลิปก่อน
เอาเอาขอไปถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง
จ้า
ครับบรรยากาศครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเวทีจะเสร็จแล้วนะครับ กินข้าวยัง หิวข้าวไหม โรงทานหลายบ่ ฮะ ไปโดมแล้วนอนไหม พูดครับ โอ้ ปูสาดปูยังเหรอครับพี่น้อง ภาชนะใดใจดำแท้ แสงส่องฟ้า วังเวินละวังเวินวังเวิน พี่น้องปูสาดครับพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องปูสาดแล้ว เวทีเสร็จหมดแล้วนะครับ ลมแรงนะครับ ลมแรง
กระดาษเราจะปลิวไหม
เฮ้ยแปะไว้แล้วไม่
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
คือแดดเถอะล่ะ
ผม F ผม เอฟ ซี นะครับนี่
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนจะเยอะไหมวันเนี้ย
โอ้เยอะนะผมว่าน่าจะเยอะนี่ผมมาจากสมุทรปราการ
ขอถ่ายรูปใคร
ขอบคุณครับ
พาถ่ายหน่อยดิ
อันนี้กล้องหน้านี่แหละสวยแล้ว
อ๋ออันนี้ใครอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องรู้หรอกครับ
ชื่ออะไรนะ
บอสโจเหรอ
ไม่ใช่กานต์ชัยครับ
ไม่ใช่ การชัยการชัยเดี๋ยวนะครับ
เหรอ โอ้โห
กล้องหน้านั่นแหละ กล้องหน้า กล้องหน้า
เนี่ยข้างหน้าเลยเหรอ
เออ นั่นแหละ นี่สวยแล้ว
โอเคครับ
อ้าว
เว้ย
กดถ่ายทัว เออ
ขอบคุณครับ
อีก อีก โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เนี่ยเอฟ ซี เลยครับ
ดูประจำใช่ไหม
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ ไม่ได้อยู่ในคณะเหรอหรือไง
โอ้ยนี่แหละของ เอฟ ซี เขาอะไรขององค์หญิงเขาแหละ
อ๋อเหรอไม่รู้
โอ้ แดดร้อนมาก จ้า
เอาเอา
โอ้ ข่อยฮ้อน อุ้ย อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อาบแล้ว อาบแล้ว มื้อแรกอาบอีก โอ้ย ฮ้อน โอ้ย ฮ้อนคัก จอดไสอ่ะ กินนำแหน่ แม่น้อยไปกินจักรอบแล้วโรงทานเดี๋ยวนี้ บ่ โอ้ ข้อยก็อยากกินแต่ข้อยขี้คร้านย่าง เอ้า เป็นจั่งใดเกาะว่า
โอ้สงครามครั้งใหญ่วะ
อาการหนักเลยแม่นบ่
บ่ยอมขึ้นมันซ่าบ่ได้จังได
เนี่ย จนแล้วกำบ่ได้แล้ว ตอนนี้มากำได้แล้ว
บ่
มันมาดึงมัน
ไคแหน่บ่นี่
งัดจากกระดูกบ่ได้
บ่ถ่ายดอกจ้า บ่ต้องตุ้มผ้าห่มดอก เพราะว่ายอดวิวฉันดี ฉันบ่ถ่ายเธอดอกจ้า เพราะยอดวิวฉันปังอยู่แล้ว
เออเนี่ยอ๋อ
ฮะ ว่า
คิดออกแล้วว่าพอกันใช่คือไผ
คือหยัง
คือนายขนมต้มพะนะ
เออแม่นทรงผมคือ มีคนฝากตังค์มาให้ห้าร้อยเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอา
เออมามาแม่เด้อ
ไปหาข้าวมากินแหน่สู
นั่น
ไปโรงทานไป
จะบอกจะไป
ไปไปโรงทานไป
ไปกินแล้ว
นี่ ไปกิน หามาให้กินแหน่ มื้อแลง มื้อแลงสิเลี้ยงยาสูบซองหนึ่ง
โอ้ นี่ลูกสาวสวยเนาะแต่ลูกสาวสวยนะคุณพ่อ
ไปอาบน้ำแหน่ป๋อมแป๋มเอ้ย น้ำไหลโจกโจก
นำมาจกจก
ไอ้ซุ่มหนวดกัน
นวดจนย่างบ่ได้พู้นแหล้วเนาะ
ถ้าแล้วอยู่หนาเด้อ
นวดจนย่างบ่ได้ยังว่าล่ะ
เราอู้กันนะ ตามาแม่น้ำจะป่วยนะเด้อลูก
หาคนขับใหม่มาเลยน่ะ
ไอ้ เอามาให้แม่น้ำจะป่วยเด้อ
นวดไปนวดมาหาคนขับรถใหม่เลยนี่ มันย่างบ่ได้
นวดหายนวดเงินเบิดกันเด้อ
หึ
มันนวดหายนวดเงินเบิดกันเด้ นวดตั้งแต่เช้า
หายได้หายรอด พอหายได้หายรอดนะมันต้องตั้งบ่ออก
แฮ่งนวดไปแฮ่งมีแรงไปหน้าเดะ
มันปวดบ่คักบ่เลยบ่ยังไงเนี่ย
โอ้ย ของข้อยบางเทื่อย่างบ่ได้พู้น กินข้าวไปพี่
บ่ทันได้กิน มีหยังกินมาเลียแหน่
ข้อยก็บ่ทันกิน ข้อย ข้อยหากลับไปเอาโรงทานมากินอยู่
มีแต่ก๋วยมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
โรงทานหลายหลายก๋วยเตี๋ยวนู่น
อ้าว
เปอร์คนนี้เลย โอ๊ยเราถ่ายเปอร์ดีกว่าเนาะไม่มีใครถ่ายเปอร์เราถ่ายเปอร์ดีกว่า ขนาดปอมแปมก็ยังไม่ถ่ายเปอร์เลย เราถ่ายเปอร์ดีกว่า
ขายอีหยังก็ยังหวังว่าเอามันมา
เอา เอา พูดอ่ะโอ้ มันจะวางไหม พูดอ่ะพูดอ่ะเอ้ย คูเปอร์ยืนหนึ่งจ้า
เออนอนอยู่หั่นละมันบ่กล้าลง
มาหันลาเปอร์
เออ ไอ้ตัวที่สั่งมันยังหวังนั่นล่ะ
อ่ะนั่งลงนั่งลงเอ
นั่นน่ะเออมันอยากเข้ากล้องละ
อ มัน มันได้กินน้ำข่อยไหมบ่เคยให้เขาไหนมา
เออ
คูเปอร์ยืนหนึ่งครับ คูเปอร์ยืนหนึ่งนะครับ
นั่นนั่น
บ่อาบน้ำตั้งมือแล้ว เฮ้ยหน้าตาเหมือนกันมากเลยกับคูเปอร์น่ะฝาแฝดใช่ไหมไปหาลงทานมากินนะลูก
ฝาแฝดบ่รึไงพ่อ
มันจะมีน้ำหวานๆกินบ่
เขามีอยู่อยู่โรงทาน
ไปเอาน้ำลำไยมากินแหน่
มึงเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะ
ไปแล้ว มันก็ไปเอาก๋วยเตี๋ยวแหม
ทักบอกมันก่อน
ว่ามันบ่มีมือถือ
มี
มี
แต่มันถึกมาสองถ้วยผมว่ามัน
พี่เบียร์ก็นั่งอยู่พุ่น รถอันรถฉันห่มอย่างดีเลยฉัน เอาโอ้นั่งลงเอาโอ้เอาหิวข้าวบ่หึ หิวข้าวเหรอ
มันนอนหลายแล้วมันปวดมือ
อืมอ่าอ่ามาก่อนมาก่อน
พ่อมันถูกหมากัดบ่
บ่ ผู้ใด
หมาใหญ่สิกัดมัน แต่ว่ามันแล่นใส่ไก่ทงอยู่คน มันฉลาด
อะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
อยาก
สิบคลิปก่อนมื้อนี้
บ่บ่ไปอันไปหาอาบน้ำแหน่
กินแหน่เด้อวิตามินน่ะ
กูบ่ได้กินจักเทื่อ โอ้บ่ทันได้ทักหาเพื่อนอยู่เป็นจั่งใดแหน่
กำลังสิผ่าตัด
บ่อู้เอาเอาลืมเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาอีก พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมบรรยากาศพักผ่อนนะครับ